สวัสดีครับ ผมหมอเจมส์นะครับนายแพทย์กฤตธี จีระวัฒนสุขนะครับ เป็นแพทย์เวชศาสตร์ความงามประจำ S ASTRA CLINIC ครับ สวัสดีครับ วันนี้หมอมีนวัตกรรมใหม่มานำเสนอนะครับ เป็นฟิลเลอร์ปั้นสะโพกนะครับสำหรับใครต้องการปรับสะโพกให้ดูมีเสน่ห์เติมเต็ม อิ่มฟู ยกกระชับ และเป็นตัวเราคนใหม่ แนะนำฟิลเลอร์ปั้นก้นปั้นสะโพกนะครับ สำหรับการปั้นสะโพกในอดีตนะครับ เราจะต้องผ่าตัดใส่ซิลิโคน หรือจะต้องเสริม fat graft แต่ปัจจุบันมีฟิลเลอร์สำหรับในการปรับและปั้นสะโพกโดยเฉพาะนะครับ โดยประเทศไทยเนี่ยมีตัวเดียวในวันนี้คือ Variofill® นำเข้าจากประเทศเยอรมันนะครับ จะช่วยในการปรับรูปร่างสะโพกเราทั้งยกกระชับ เติมเต็มอิ่มฟู และ เปลี่ยนรูปร่างที่ทั้งก้นและสะโพกโดยที่ไม่ต้องผ่าตัดเลยนะครับ สำหรับการฉีดฟิลเลอร์สะโพกคือการฉีดสารเติมเต็มเข้าไปที่สะโพกและก้นนะครับ โดยสารเติมเต็มนี้ชื่อว่า Variofill® เป็นฟิลเลอร์จากประเทศเยอรมันนะครับ ใช้ในการปรับแก้ไขรูปร่างที่จากก้นย้อย ก้นห้อย ให้กลม ยกกระชับ และมีเสน่ห์ที่สวยงามได้ โดยที่ไม่ต้องผ่าตัด ไม่ไหล ไม่ตกค้าง ปลอดภัย เห็นผลทันที ไม่ต้องผ่าตัดนะครับ ต้องตอบว่า Variofill® เหมาะกับทุกเพศทุกวัยนะครับ เพราะผลิตมาเพื่อการฉีดเข้าไปที่มนุษย์นะครับ มีบทวิจัยที่รองรับว่าปลอดภัยต่อเนื้อเยื่อ และสามารถใช้ได้กับทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะครับ รวมถึงสาว1และสาว2ด้วยนะครับ ก็ในอดีตการปรับสะโพกและก้นเนี่ยต้องผ่าตัดเท่านั้น ต้องฉีด fat graft แต่ปัจจุบันเนี่ยการที่เราจะมีก้นที่สวยเนี่ยไม่จำเป็นต้องผ่าตัด และไม่จำเป็นต้องใช้ fat graft เพราะว่า fat graft เมื่อเทียบกับฟิลเลอร์ฟิลเลอร์ดีกว่านะครับ และเมื่อฟิลเลอร์เทียบกับผ่าตัดฟิลเลอร์ให้ผลการรักษาที่ กลมสวยเป็นธรรมชาติ ไม่มีขอบไม่มีแผล และไม่ผิดรูปไม่ต้องเสี่ยงแผลเป็นด้วยนะครับ ฟิลเลอร์สะโพกนะครับปัจจุบันเหมาะกับทุกเพศทุกวัยนะครับ เพราะว่าในอดีตเนี่ยเลือกได้แค่ว่าจะผ่าตัดฉีด fat graft หรือฉีดฟิลเลอร์เนี่ยเพิ่งมามี ดังนั้นเนี่ยพอเรามีฟิลเลอร์ในการฉีดสะโพกโดยเฉพาะเนี่ยการผ่าตัดจึงไม่จำเป็นเท่านะครับถ้าเกิดจะเรียก fat graft กับฟิลเลอร์เนี่ยฟิลเลอร์จะให้ความคงทนรูปร่างที่สวยงามกว่า และเมื่อเทียบกับการฉีดฟิลเลอร์และผ่าตัดเนี่ยการผ่าตัดกับฟิลเลอร์เนี่ยฟิลเลอร์จะธรรมชาติเข้าได้ทุกมุม ทุกรูปร่าง ไม่มีแผล ไม่มีความเสี่ยงในการผ่าตัด และไม่มีความเสี่ยงในการโดนเส้นประสาทหรือผิดรูปนะครับ ไม่ต้องพักฟื้น ไม่มีแผล ไม่ไหลไม่ย้อย และไม่มีแผลเป็นหลังผ่าตัด ไม่ต้องเสี่ยงขณะผ่าตัดด้วย ให้ผลที่ธรรมชาติได้ยาวนาน ไม่แตกต่างจากการผ่าตัด และยาวนานกว่าการทำ fat graft ด้วยนะครับ ปัจจุบันนะครับ Variofill Filler คือแบรนด์หนึ่งเดียวนะครับที่ผ่านอย.ทั้งประเทศเยอรมัน ยุโรป และประเทศไทย มั่นใจได้เลยว่ามีคุณภาพสูง มีบทวิจัยที่ยาวนาน และ ปลอดภัยแก่คนไข้นะครับ ในอดีตนะครับถ้าเราต้องการจะเสริมสะโพกหรือเสริมก้นเนี่ยจะต้องดมยาสลบและผ่าตัดเท่านั้น แต่ปัจจุบันมีความเสี่ยงสูงในการดมยาสลบและผ่าตัด Variofill ฟิลเลอร์ไม่ต้องดมยาสลบและผ่าตัดนะครับ จึงปลอดภัยใช้เวลาไม่นานเห็นผลทันทีกลับบ้านได้เลยไม่ต้องพักฟื้นนะครับ ในการใช้ฟิลเลอร์แต่ละบุคคลนะครับจะต่างกันที่ความต้องการของแต่ละคนและจุดที่เราจะเติมนะครับ โดยเฉลี่ยคือเราจะใช้ประมาณ 10 ถึง 30 ซีซีต่อข้างกันนะครับ โดยที่ Variofill 1 กล่องนะครับจะมีทั้งหมด 10 ซีซีต่อ1 syringe นะครับ เมื่อเราเทียบคุณภาพกับราคา เมื่อเทียบกับเกาหลีเนี่ยถือว่าคุ้มและถูกกว่ามาก และปลอดภัยเห็นผลดี และสำหรับคุณผู้หญิงคุณผู้ชายนะครับที่ต้องการจะปรับสะโพก ปรับก้นที่ห้อยย้อยตอบ ให้ดูเต่งตึง ยกกระชับและอิ่มฟูเนี่ยให้มาปรึกษากับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเลยนะครับที่ AES ASTRA CLINIC แล้วพบกันนะครับ